มารู้จักแดนลมโชยไปพร้อมๆกับมอม ซึ่งออกเดินตามเพื่อนๆไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของบ้านสี่สหาย หยุดที่ทุ่งดอกไม้
นี่คือทุ่งสลอน เต็มไปด้วยดอกสลอนลี่
ดอกเนี่ยใช้ปรุงยาด้วย
แก้ง่วง
มูหอมไหม
อย่าดมอย่าดม
นั่นไง
ดอกสลอนลี่ใช้ปรุงยาแก้ง่วงแต่ถ้าดมจากต้นจะทำให้ง่วงสุดๆเลยล่ะ
หลับไปแล้วอ่ะเอาไงดีอ่ะ
มู
ถัดไปไม่ไกลนัก เป็นเนินลูกเล็กๆ เนินกังหันเฮฮา ที่นี่ถ้าเข้าไปแล้ว ลมโชยมาจะทำให้อารมณ์ดีขึ้นอย่างประหลาด เพื่อนๆที่อยู่แดนลมโชย มักจะใช้เป็นที่พักผ่อนคลายเครียด นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่สมาชิกบ้านใต้ถุนชื่นชอบ สะพานสายไหมและขอนไม้มัดหมี่ ที่นี่เหมาะแก่การนั่งเล่น ชมวิว นั่งคุย และฟังนิทานกัน ข้ามสะพานสายไหม เหนือลำน้ำฉ่ำไป จะเจอป่ายอตะวัน
มัมมัมมูชอบชอบชอบมัมชอบป่าต้นไม้เยอะดีมัมมู
แต่วันนี้เราจะยังไม่สำรวจป่ากันนะ
เอาว่าเดี๋ยวเราจะไปฟังนิทานกัน
นิทาน
ใช่ นิทาน แล้วเราจะมาเดินชมแดนลมโชยกันต่อพรุ่งนี้
One, two, one, two, three, four.
ขอเสียงหน่อยเร็ว
โยกเยกเอ้ยโยกเยกเอ้ยโยกทางซ้ายแล้วย้ายไปขวาโยกเยกเอ้ยโยกเยกเอ้ยโยกเยกย้ายไปมาหน้าเวียนหัวจัง โยกเยกเอ๋ย น้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอหมาหางงอกอดคอโยกเยกโยกเยกโยกเยกเอ๋ย น้ำท่วมเมฆ เป็ดลอยคอลูกแพะหางงอกอดคอโยกเยกโยกเยกโยกเยกเอ๋ยโยกเยกเอ๋ยโยกทางซ้ายแล้วย้ายไปขวาโยกเยกเอ๋ยโยกเยกเอ๋ยโยกเยกย้ายไปมาหน้าเวียนหัวจัง โยกเยกเอ๋ย มาร้องเพลง กระต่ายครื้นเครงหมาเห่าเก่งกอดคอโยกเยกโยกเยกโยกเยกเอ๋ย มาร้องเพลง เป็ดครื้นเครงแบะแบะแพะเก่งกอดคอโยกเยกโยกเยกโยกเยกเอ๋ยโยกเยกเอ๋ยโยกทางซ้ายแล้วย้ายไปขวาโยกเยกเอ๋ยโยกเยกเอ๋ยโยกเยกย้ายไปมาหน้าเวียนหัวจัง โยกเยกเอ๋ย มาร้องเพลง กระต่ายครื้นเครงหมาเห่าเก่งกอดคอโยกเยกโยกเยกโยกเยกเอ๋ย มาร้องเพลง เป็ดครื้นเครงแบะแบะแพะเก่งกอดคอโยกเยกโยกเยกโยกเยกเอ๋ยโยกเยกเอ๋ยโยกทางซ้ายแล้วย้ายไปขวาโยกเยกเอ๋ยโยกเยกเอ๋ยโยกเยกย้ายไปมาหน้าเวียนหัวจัง โยกเยกเอ๋ยโยกเยกเอ๋ยโยกทางซ้ายแล้วย้ายไปขวาโยกเยกเอ๋ยโยกเยกเอ๋ยโยกเยกย้ายไปมาหน้าเวียนหัวจัง
ที่ขอนไม้มัดหมี่ เวลาบ่าย นาคและอ้น นัดเจอกันเพื่อ
ตรวจขยะ
อย่าเรียกอย่างนั้น ให้เรียกว่าสมบัติเล็กๆน้อยๆเมียว
โอ้หรือว่าของสะสม
แลกเปลี่ยนกันดูสมบัติ และก็ฟังนิทานจากรถเข็น
ซึ่งยังไม่มา
เอางั้นสมบัติของเธอมีอะไรอ่ะ
โอ้ก็ขยะบนดินเหมือนเดิมไงอะ
ลดลงบ้างมะ
ลดลงนิดนึงอ้นเก็บเฉพาะขยะที่ไม่ย่อยสลาย
กว่าจะสลายเป็นร้อยปีของเราในน้ำก็เหมือนกัน อ๋อ รถเข็นนิทานมาแล้ว
รถเข็นนิทานมาแล้ว
ใต้ถุนลมโชย อะ หยุดพักสักประเดี๋ยวเด้
คือว่าเหนื่อยและเมื่อยอ่ะ
เดะเดี๋ยวเดะเดี๋ยว แอะแอะและจะกลับมานะ